สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลมาแล้วมาแล้วเออ มื้อนี้เพิ่นได้มาตัวเดียวครับนายหอยโยครับ ได้มาตัวเดียว มื้อนี้ มันบ่ได้แบบเป็นฝูงครับเพราะว่าเพิ่นไปหาแล้วมันบ่มีครับตอนนี้ กำลังได้มาตัวเดียวครับ เป็นลูกของซีวายครับ งามอยู่ครับตัวนี้งามอยู่ หนังหนาครับ หนาใส่ได้ทุกอย่างครับ นี่ครับ งามหมดครับ ได้หมดทุกส่วนครับ ผู้ใดเงินถึงก็มาซื้อเด้อครับแม่บอกแม่พันธุ์ อยู่หลักสามครับ แม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ หนางาม ลูกซีไว้ครับ ตอนนี้ก็หมู่เพิ่น ให้แล่นไปเอาอีกอยู่ครับ นี่ครับ เลี้ยงง่ายครับ กินเป็นกินครับ บ่ดื้อครับบ่ดื้อ นี่ครับ อย่างงามเลยครับเต็มทุกอย่างครับดื้อก็ได้ครับ ได้หมดครับ ดื้อก็ได้ครับ นี่ครับติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ นายหอยโยคือเก่านั่นล่ะครับ ที่ไผติดตามผมอยู่ก็คือสิฮู้เบอร์โทรของเพิ่น นายหอยโยครับ โทษเบอร์โทรเพิ่นหยังโทษ เบอร์โทรเพิ่นหยังจำได้บ่
จำจำบ่ได้ครับไอ้เบอร์เบอร์เบอร์เจ้าเบอร์หยัง เอ่อลุงเรามาถ่าย ลง YouTube อยู่
นี่ครับ อย่างงามเลย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดเด้อครับเบอร์เพิ่น
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดแปด ไปขายยังอีก
หนึ่งห้าเจ็ดแปด
หนึ่งห้าเจ็ดแปดครับนี่แหละของนายหอยโยครับติดต่อเพิ่นได้เด้อครับงวดตัวนี้อยู่ประมาณหลักสามครับ
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าสองหนึ่งห้าเจ็ดแปด
เออ นั่นล่ะเขียนไว้นำ เวลาเราบ่อยู่
อ่าเราเรา
เราบ่อยู่ก็สิได้บอกบอกได้เขียนไว้เลย
กัน
นี่ครับ เขาเออลูก
ลูกซีไวหนึ่งสามสาม
ลูกซีไว้หยังเกาะ
หนึ่งสามสาม
ลูกซีไว้หนึ่งสามสามครับนี่ครับลูกซีไว้หนึ่งสามสามแต่งามแท้ครับงามอีหลีครับ เบอร์เพิ่นกะที่ผมบอกไปนั่นเด้อครับนี่
หนึ่งห้าเจ็ดแปด
นี่ครับ
เจ็ดเก้าสอง
งามครับแต่งามงามพันเปอร์เซ็นต์เลยครับงามเนี่ยตัวนี้งามแห้งครับได้หมดทุกอย่างครับ
ครับผม
นี่
ซีไว้เท่าไรก่อน
ได้หมด หางอิหยังได้หมดครับ แต่งามครับเอาไว้ถ้าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ นี่ครับ
เนี่ยเนี่ยเจอไปแล้ว
นี่ เพิ่นไปเอางัวอีกอยู่ครับตอนนี้เพิ่นไปเอางัวอีกอยู่ ก็คือว่าผมมาถ่ายเพิ่นบ่อยู่ครับอยู่แต่ลูกน้องเพิ่น
เฟซเพิ่นกับกิจยากรบุตรสาลีนะครับ
เออ เฟซของเพิ่นก็กิจยากรบุญสาลีเด้อครับเขาไปเบิ่งได้ครับ
ไล่กับแอดตามเบอร์เลยครับ
เออ ไลน์กับแอดตามเบอร์ นี่แหละครับ งามอีดีครับมันยืนนิ่งเลยครับนี่ที่ผมถ่ายนี่ ยืนนิ่งงามงัวตัวนี้ง่ายครับง่ายทุกอย่างครับ
เนี่ยง่าย
เลี้ยงง่ายครับเบิ่ง
ผมได้เอาไปเลยครับ
เนี่ย หันอยากได้เราโทรหาเพิ่นเลยเด้อครับที่ผมบอกไปแล้วก็ ให้ทวนหลังหลังเอาครับเพราะว่าผมก็จำบ่ได้ ผม งามอีดีครับแม่แม่นี่งามแห้ง
ไปหาใส่ได้
ของนายหอยโยครับนายหอยโยบ้านน้องอึงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
เดี๋ยวคนมันหลายกว่าเก่าอยู่
ของเพิ่น นี่ครับโอ้ยงามแห้งครับ
หางอบ่ได้สิ ได้ก็ได้ดอก
งามแห้งงามแห้ง นี่ครับ
แต่นี่ใส่ดอก
โอ้ย ลูกสีฝ้ายครับแต่งามอีดีครับ
คนออกคนละ
ถ้าจำบ่ได้ก็ ส่งหาผมก็ได้ครับเพราะว่าผมจดเบอร์เล่าไว้อยู่ครับ
มองต้นต้านนั่นบ่
ครับผม
โอ้ ครับครับครับ
นี่ครับโอ้ยอย่างงามเลยครับ
เลยผู้โทษไปบ่
งามอีหลีครับงัวแม่นี่
อ่าอ่าอ่า
เรื่องที่แล้วครับ
บ่เราเราทั้งทั้งงานขึ้นไปหน้าอลินถึงมั้ง ขึ้นไปนั่นว่าล่ะมองป้า
เอาสำนีก่อนเด้อครับสวัสดีครับ